เรื่องศพที่สอง เรื่องที่ผมจะเล่าในค่ำคืนนี้เป็นเรื่องราวของนานา ซึ่งนานาเป็นนักศึกษาปีสุดท้ายในสาขามานุษยวิทยาที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เธอเป็นคนที่รักการสำรวจและค้นหาความจริงในอดีต สิ่งที่เธอสนใจเป็นพิเศษคือเรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับการเสียชีวิตและพิธีกรรมฝังศพในวัฒนธรรมต่างๆ วันหนึ่ง ขณะที่นานากำลังทำวิจัยเกี่ยวกับพิธีกรรมฝังศพในชนบท เธอได้พบกับบทความเก่าที่พูดถึงศพที่สอง ซึ่งเป็นพิธีกรรมโบราณในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างไกลจากเมืองหลวง บทความเล่าว่าหมู่บ้านนี้มีความเชื่อว่าเมื่อมีคนเสียชีวิต ศพของพวกเขาจะถูกฝังสองครั้ง ครั้งแรกเพื่อให้วิญญาณออกจากร่าง และครั้งที่สองเพื่อส่งวิญญาณไปสู่โลกหน้า นานารู้สึกทึ่งกับเรื่องราวนี้และตัดสินใจที่จะเดินทางไปสำรวจหมู่บ้านดังกล่าว เมื่อเธอมาถึงหมู่บ้าน เธอพบว่าหมู่บ้านนั้นมีบรรยากาศเงียบสงบและดูเหมือนจะไม่มีคนอยู่อาศัย นานาได้พบกับชายชราคนหนึ่งที่ยังอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน ชายชราเล่าให้เธอฟังว่าหมู่บ้านนี้มีตำนานเกี่ยวกับศพที่สองที่น่ากลัวมาก ชายชราเล่าว่าในอดีต เมื่อมีคนเสียชีวิต ชาวบ้านจะทำพิธีฝังศพครั้งแรก แต่ในคืนถัดมา ศพนั้นจะถูกขุดขึ้นมาและฝังใหม่อีกครั้งในสถานที่ที่ลึกลับ โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าทำไมต้องทำเช่นนั้น แต่ในคืนที่ทำพิธีฝังศพครั้งที่สอง มักจะมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น มีเสียงร้องและเสียงกรีดร้องดังมาจากหลุมศพ นานาตัดสินใจที่จะสำรวจหลุมศพเหล่านั้นเพื่อค้นหาความจริง เธอเริ่มทำการขุดค้นในคืนหนึ่งเมื่อพระจันทร์เต็มดวง ในขณะที่เธอขุด เธอพบกับซากศพที่ถูกฝังอยู่ในลักษณะที่แปลกประหลาด ศพนั้นดูเหมือนจะพยายามหนีออกมาจากหลุมศพ นานารู้สึกหวาดกลัวแต่เธอยังคงขุดต่อไป ในขณะที่เธอขุดลึกลงไป นานาพบกับกล่องไม้เก่าๆที่ถูกฝังอยู่ใต้ศพ เมื่อเธอเปิดกล่องนั้น เธอพบกับบันทึกเก่าๆที่บอกเล่าเรื่องราวของการทำพิธีฝังศพครั้งที่สอง ในบันทึกนั้นเล่าว่าการฝังศพครั้งที่สองเกิดขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณของผู้ตายกลับมาหลอกหลอนคนที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่บันทึกนั้นยังบอกอีกว่ามีคนบางคนที่ถูกฝังทั้งเป็น เพื่อปิดปากพวกเขาไม่ให้พูดถึงความลับของหมู่บ้าน ทันใดนั้น นานาได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากทางด้านหลัง เธอหันไปดูและเห็นกลุ่มคนที่สวมเสื้อผ้าขาวกำลังเดินเข้ามาหาเธอ พวกเขาคือชาวบ้านที่ยังคงรักษาพิธีกรรมนี้อยู่ พวกเขาพยายามจับตัวนานาและบอกว่าเธอรู้มากเกินไป นานาพยายามหนีแต่ถูกจับตัวไว้ ชาวบ้านตัดสินใจที่จะฝังนานาเป็นศพที่สองเพื่อปิดปากเธอไม่ให้พูดถึงความลับของหมู่บ้าน นานารู้สึกหวาดกลัวและพยายามต่อสู้ แต่ไม่มีใครช่วยเธอได้ ในที่สุด เธอถูกฝังอยู่ใต้ดินในกล่องไม้ที่เธอพบมาก่อนหน้านี้ นานานอนอยู่ในกล่องไม้ที่มืดมิดและรู้สึกถึงความกดดันของดินที่ทับถมอยู่ด้านบน เธอพยายามร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ ความหวาดกลัวและความหนาวเย็นทำให้นานาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะเสียสติ แต่ในขณะที่เธอกำลังจะหมดสติ เธอได้ยินเสียงที่แผ่วเบาของวิญญาณที่เคยถูกฝังเป็นศพที่สองมาเตือนเธอ วิญญาณเหล่านั้นช่วยให้นานาพบทางออกจากกล่องไม้ เธอใช้ความพยายามทั้งหมดที่มีในการขุดดินออกมา และในที่สุดเธอก็สามารถหนีออกมาได้ เมื่อเธอหนีออกมาได้ นานารีบวิ่งออกจากหมู่บ้านและกลับไปยังเมืองหลวง นานานำเรื่องราวทั้งหมดมาเปิดเผยในบทวิจัยของเธอ เธอบอกเล่าเรื่องราวของพิธีกรรมฝังศพ ศพที่สอง และความจริงที่เธอค้นพบให้โลกได้รับรู้ แม้ว่าจะมีคนบางคนที่ยังไม่เชื่อเรื่องราวที่เธอเล่า แต่นานารู้ดีว่าเธอได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง แต่ทุกครั้งที่เธอหลับตาลงในคืนที่เงียบสงบ นานายังคงได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาของวิญญาณที่เคยถูกฝังเป็นศพที่สองมาบอกเธอว่า พวกเขาขอบคุณที่เธอได้ช่วยปลดปล่อยพวกเขาจากความทรมาน และนานาก็รู้ว่าการผจญภัยครั้งนี้ได้เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล หลังจากนานานำเรื่องราว และบทวิจัยของเธอมาเปิดเผยต่อสาธารณะ มหาวิทยาลัย และนักวิชาการหลายคนเริ่มสนใจ และต้องการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติม นานาได้รับการยกย่องในความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของเธอในการค้นหาความจริง แต่ความสงบสุขที่เธอหวังว่าจะได้กลับมาหลังจากเหตุการณ์ที่หมู่บ้านนั้น กลับไม่เป็นเช่นนั้น คืนหนึ่งนานากลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของเธอในกรุงเทพ ความเหนื่อยล้าจากการทำงาน และความเครียดที่สะสมมาหลายเดือนทำให้เธอรู้สึกอยากพักผ่อน นานาปิดไฟและล้มตัวลงนอน แต่ในขณะที่เธอกำลังจะหลับตา เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นในห้องนอนของเธอ เสียงนั้นเหมือนเสียงที่เธอได้ยินในหลุมศพ ขอบคุณ ขอบคุณที่ช่วยพวกเรา เสียงกระซิบดังขึ้นเรื่อยๆ นานาเปิดไฟและมองไปรอบๆ แต่ไม่พบสิ่งผิดปกติ เธอพยายามบอกตัวเองว่านี่คงเป็นแค่ภาพหลอนจากความเครียดและความเหนื่อยล้า แต่ในคืนถัดมาเสียงกระซิบกลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันชัดเจนและน่ากลัวมากขึ้น พวกเขากลับมา เขาจะไม่หยุด เสียงนั้นบอกนานาด้วยความหวาดกลัว นานาเริ่มรู้สึกหวาดกลัวจริงๆ เธอเริ่มหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิญญาณและพิธีกรรมฝังศพครั้งที่สอง เธอพบว่าในบางวัฒนธรรม การปลดปล่อยวิญญาณอาจทำให้วิญญาณที่ยังไม่สงบได้รับพลังและกลับมาอีกครั้ง วันหนึ่งนานาได้รับจดหมายลึกลับ จดหมายนี้ถูกส่งมาจากหมู่บ้านที่เธอเคยไปสำรวจ มันมีข้อความสั้นๆที่เตือนว่าอย่ากลับมาอีก นานารู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ เธอตัดสินใจกลับไปที่หมู่บ้านนั้นอีกครั้งเพื่อค้นหาความจริง และทำให้แน่ใจว่าความสงบสุขจะกลับคืนมา เมื่อมาถึงหมู่บ้าน นานาพบว่าหมู่บ้านนั้นเปลี่ยนไปมาก มีผู้คนเริ่มกลับมาอาศัยอยู่ แต่บรรยากาศยังคงเงียบสงบและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ชาวบ้านเล่าถึงเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นหลังจากที่นานาเผยแพร่วิจัยของเธอ มีคนหายตัวไปและมีเสียงร้องดังขึ้นในยามค่ำคืน นานาตัดสินใจที่จะทำพิธีกรรมปลดปล่อยวิญญาณอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอมีความรู้และเครื่องมือที่จำเป็น เธอเริ่มทำพิธีในคืนหนึ่งเมื่อพระจันทร์เต็มดวง ในขณะที่เธอกำลังทำพิธี เธอรู้สึกได้ถึงพลังงานลึกลับที่ล้อมรอบตัวเธอ ทันใดนั้น วิญญาณหลายตัวปรากฏขึ้นรอบตัวเธอ พวกเขาดูทุกข์ทรมานและโกรธเคือง วิญญาณเหล่านั้นบอกนานาว่าพวกเขาถูกทรมานและถูกทำร้ายในชีวิตก่อน และแม้แต่หลังความตายพวกเขาก็ยังไม่สามารถพักผ่อนได้ นานารู้สึกเห็นใจและตัดสินใจที่จะช่วยปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้น เธอทำพิธีต่อไปด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธา ในที่สุดพลังงานลึกลับก็เริ่มสลายไปและวิญญาณเหล่านั้นเริ่มสงบลง หลังจากพิธีเสร็จสิ้น นานารู้สึกถึงความสงบสุขที่กลับคืนมาในหมู่บ้าน ชาวบ้านขอบคุณเธอและยกย่องในความกล้าหาญของเธอ นานากลับไปที่กรุงเทพด้วยความรู้สึกที่เบาบางลงและพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่แม้ว่านานาจะกลับมาอยู่ในเมืองหลวง วิญญาณของคนที่เธอช่วยปลดปล่อยยังคงมาเยี่ยมเธอในความฝัน พวกเขาขอบคุณเธอและมอบพลังให้เธอในการทำงานวิจัยต่อไป นานารู้สึกว่าตัวเองได้รับการปกป้องและมีกำลังใจในการเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆที่จะมาถึง เรื่องราวนี้ทำให้เธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นคนอื่นที่ต้องการค้นหาความจริงและช่วยเหลือผู้อื่นในยามทุกข์ทรมาน